สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำหน่อไม้อัดถุงนะคะ หน่อไม้ไร่นะคะ ไปหามาวันนี้นะคะ ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวจะลองมาทำดูนะคะ เราก็จะมาล้างหน่อไม้นะคะ ทำความสะอาดหน่อไม้ให้สะอาดก่อนนะคะ
น้ำมันทำไมคาย มันทำไมแข็งมันทำไมคมคม หรือมือฝาขมวะ ลงให้มัน
เราจะล้างประมาณสองน้ำนะคะ
มันอาจจะเป็นจริงได้ฮะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเอาหน่อไม้ใส่ถุง หน่อไม้ใส่ถุงนะคะ แล้วก็ จะเอาไปนึ่งนะคะ เอามานึ่งจนสุกนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนน้ำที่อยู่ในถุงนี้นะคะ เราเอาไปเททิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ เอาไปซีลถุงนะคะ แล้วก็จะเอาหน่อไม้มาซีลถุงนะคะ ซีลตอนร้อนๆเลยนะคะ ซีลในกระถางนี่นะคะ เพราะว่าเราจะซีลแบบธรรมชาตินะคะ เราไม่มีเครื่องซีลนะคะ ไล่ลมออกมาให้หมดนะคะ เราก็จะรัดปากถุงให้แน่นเลยนะคะ เราก็จะมาซ้อนอีกถุงหนึ่งนะคะ กันถุงทางข้างในนะคะ กันถุงข้างในเผื่อมันรั่วได้นะคะ แล้วก็ จะซ้อนถุง รอบนี้จะซีลก็ได้หรือไม่ซีลก็ได้นะคะ ถ้าใครขยันก็ซีลได้เลยนะคะ รัดปากถุงให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ เก็บ ไว้กินได้นานนะคะทำแบบนี้เก็บไว้กินได้นานค่ะ เอาใส่ถุงแค่พอกินนะคะ รอบนี้ แอดมินทำได้สองถุงนะคะ เพราะว่า หามาไม่ได้เยอะนะคะ หามาได้ไม่เยอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะแกงแล้วแล้วแล้วค่อยไปหาใหม่นะคะ ค่อยไปหาใหม่ รอบนี้ทำ ทำวัน ละเล็กละน้อยค่ะ เพราะว่าทำไว้ค่ะ เพราะว่ากินได้นาน ไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เราจะแขวนไว้ก็ได้นะคะ ใส่เชือกฟางแขวนไว้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆถ้าเข้ามาดูแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอบหน้า แอดมินหนูน้อยจะพาทำอีกนะคะ รอบนี้หน่อไม้ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ามันค้างคืนไปแล้วนะคะ อันนี้เอาทำเก็บไว้กินเองค่ะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ